สวัสดีค่ะโปรบีนะคะจากเพจ Detox ไตดีสุขภาพแข็งแรงนะคะอยากสุขภาพดีอยากฟื้นฟูไตนะสาโปรบีเลยค่ะโปรบีเนี่ยมีคนที่ไตเสื่อมเนี่ยติดต่อโปรบีมาเยอะเลยค่ะว่าเนี่ยไตเสื่อมและอยากจะฟื้นฟูไตเนี่ยทำยังไงโปรบีก็บอกว่าโอ้ยินดีเลยค่ะทำได้เลยคำถามแรกง่ายๆเลยคือว่าค่าไตเท่าไหร่ ส่วนมากแล้วนะคะคนที่ติดต่อโปรบีมาเนี่ยก็จะบอกว่าไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าค่าไตเท่าไหร่เพราะว่าหมอไม่เคยบอกหมอบอกแต่ว่าไตเสื่อมสำคัญมากว่าค่าไตเท่าไหร่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่เราจะดูแลต่อไปให้ฟื้นฟูขึ้นฟื้นฟูขึ้นนะเรามี3ข้อปฏิบัตินะคะข้อแรกง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องรู้ค่าไตของเราค่ะค่าไตเนี่ยนะคะมี3ตัวนะคะมี creatinine มี BUN และ egfr หรือ gfr นะคะไม่ต้องกังวลนะคะถ้าคุณบอกโอ้โหไม่รู้จักไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแต่นี่มันเป็นค่าไตที่ปกติเนี่ยทั้งคุณหมอแล้วก็คนที่รู้จักเกี่ยวกับไตนะคะจะต้องดูนะคะและเราก็สามารถที่จะขอคุณหมอได้ค่ะผลของเลือดเนี่ยนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะถามหรือที่จะรู้ได้เพราะมันเป็นเลือดของเราค่ะถ้าคุณหมอบอกว่าให้ไม่ได้อันนี้จะต้องเก็บไว้ในแฟ้มงั้นขอถ่ายรูปมาค่ะใช้กล้องโทรศัพท์ของเรานะคะถ่ายรูปมาหรือจดมาค่ะว่าค่าต่างๆของเราเนี่ยมีเท่าไหร่บ้างนะคะมีค่า creatinine ค่า BUN แล้วก็ค่า egfr 3 ค่านี้นะคะจะเป็นค่าไตที่เราควรจะรู้ที่บอกว่าไตเสื่อมนะเพราะว่าไตเสื่อมมี5ระยะค่ะค่าเลือดต่างๆ3ตัวเมื่อกี้จะบอกว่าเราเนี่ยไตเสื่อมอยู่ในระยะไหนแล้วระยะ1ระยะ2ยังไม่ค่อยเป็นไรนะคะปกติค่ะเพราะว่าไตก็เสื่อมตามอายุได้นะคะเสื่อมระยะ3ระยะ4ระยะ5อันนี้แหละค่ะที่เราจะต้องซีเรียสและที่เราจะต้องกลับมาดูว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้ค่าไตมันฟื้นขึ้นไปเป็นระยะ2ระยะ1ได้เหมือนเดิมซึ่งปรึกษาโปรบีได้เลยค่ะเดี๋ยวโปรบีบอกให้นั้นข้อปฏิบัติแรกนี้ก็คือคุณจะต้องถามคุณหมอนะคะหรือไปตรวจคลินิกแถวบ้านก็ได้นะคะค่าไตตรวจ3ตัวนี้ก็ไม่แพงนะคะประมาณ 500-600 บาทแล้วคุณก็จะรู้ว่าอ๋อค่าไตตัวเองเท่าไหร่เราเริ่มต้นกันที่ตรงไหนนะคะแล้วเราจะได้ไปต่อกันฟื้นฟูขึ้นมาได้ค่ะข้อปฏิบัติที่2นะคะจะต้องจดหมายเลขโทรศัพท์ที่สำคัญค่ะ1669 1669 1669 นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ที่ถ้ามี emergency นะคะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกที่เป็นไตเสื่อมเนี่ยเขามีโอกาสที่จะน้ำท่วมปอดได้นะคะตัวบวมหายใจไม่ออกอะไรหัวใจวายอะไรพวกนี้นะคะรับเราหรือว่าเรารับคนในบ้านที่เราดูแลอยู่เนี่ยนะคะไประหว่างทางเกิดมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเขายังจะได้ช่วยปั๊มช่วยทำอะไรให้ได้อย่าขับรถไปเองเลยนะคะเพราะขับรถไปเองเนี่ยมันเสี่ยงมากค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรกลางทางก็จะไม่มีใครดูแลคุณนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ฉุกเฉินของโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านก็ได้ค่ะ2เบอร์ที่จะต้องจดไว้นะคะที่บ้านสำหรับผู้ที่ไตเสื่อมนะคะนี่คือข้อปฏิบัติที่2ข้อปฏิบัติที่3นะคะทำได้เลยเริ่มคุมอาหารแล้วค่ะการที่จะ เอาของเสียออกจากร่างกายเราเนี่ยนะคะเขาทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีแล้วก็จะเหลือของเสียในร่างกายเราเยอะนะคะแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ของเสียเยอะในร่างกายเราล่ะ อาหารค่ะ อาหารที่เราทานเข้าไปของที่เราใส่ปากเข้าไปทุกครั้งทุกมื้อนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นกับเป็นน้ำเป็นผลไม้เป็นผักอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย ย่อยเสร็จที่กระเพาะอาหารใช่ไหมคะการดูดซึมเข้าไปใช้นะคะในร่างกายเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีของเสียเกิดขึ้นแล้วไตเนี่ยแหละค่ะทำหน้าที่ที่จะขับของเสียเหล่านั้นออกเพราะฉะนั้นถ้าเราทานของไม่ดีเราทานเนื้อสัตว์เยอะนะคะเราทานอาหารเค็มไปหวานไปนะคะไตจะต้องทำงานหนักค่ะภาวะไตเสื่อมของคุณจะแย่ลงแย่ลงแย่ลงการคุมอาหารเนี่ยจะต้องเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญคือข้อ3ที่คุณจะต้องทำเลย คุมอาหารยังไงอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้นะคะสำหรับภาวะไตเสื่อมเนี่ยแต่ละระยะนะคะระยะ1 2 3 4 5เนี่ยมีข้อจำกัดในการทานอาหารต่างๆต่างกันไปค่ะเดี๋ยวถามโปรบีได้นะคะติดต่อ LINE @gelhappy มาหาโปรบีนะคะเดี๋ยวโปรบีทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะเรื่องอาหารเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วทานแบบเดิมไม่ได้แล้วค่ะอย่างเช่นผักก็ต้องทานสีอ่อนเนื้อสัตว์ใหญ่ก็ต้องงดแล้วนะคะอาจจะทานปลาได้ผลไม้ก็มีแค่บางอย่างที่จะทานได้นะคะอาหารก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ไตเนี่ยแย่ลงแย่ลงแย่ลงเดี๋ยวติดต่อโปรบีได้ค่ะ3ข้อปฏิบัตินะคะเมื่อคุณรู้ว่าไตเสื่อมนะคะข้อแรกหาค่าไตของตัวเองมานะคะจะได้มาปรึกษากันว่าทำยังไงเนี่ยค่าไตมาถึงจะดีขึ้นนะคะข้อ2เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน 669 หรือจดเบอร์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลใกล้บ้านไว้นะคะ ข้อที่ 3 เริ่มคุมอาหารแล้วค่ะ ส่วนอาหารเนี่ยคุมยังไงทานอะไรได้ทานอะไรไม่ได้เดี๋ยวปรึกษาโปรบีนะคะ วันนี้โปรบีก็มาแนะนำเรื่อง 3 ข้อปฏิบัตินี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ไตเสื่อมเนี่ยฟื้นฟูได้จริงค่ะโปรบีจะมีตารางอาหารมีคำแนะนำต่างๆ ให้ add ไลน์มานะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่เขาจะต้องดูแลคนที่ไตเสื่อมนะ กด Subscribe ช่อง YouTube ของบีด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย